สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกร จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ ในการรับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ได้รับพลังงานดีๆ น้อมรับพลังงานบวกกันออกไปเนาะ จะสามารถนะคะฟังได้ทุกๆสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีคู่หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจน อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีมังกรนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของตุลาคมนี้ดวงความรักของ คุณจะเป็นเช่นไร ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นสมาชิกใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะจ๊ะ สีใกล้เคียงกับสีเทียนเลยเนาะ ใบแรก <laughs> สีม่วงเหมือนกันเลยนะ ชาวราศีมังกร เห็นชัดไหมอะไพ่มันแสงไฟเนาะ คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวคุณทั้งสองเนี่ยจะติดกันเป็นปาท่องโก๋นะคะ จะแบบคล้ายๆในลักษณะของแพ็คคู่หรือเปล่า ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด หรือช่วงนี้จะมีการชักชวนกันนะคะ ไปเยี่ยมญาติ ไปหาญาติผู้ใหญ่ หรือไป อ่า ไปบ้านครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เพื่อไปเยี่ยมเยียน ไป แวะไปหาอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถามว่าทำไมบางทีบางครั้งเนี่ยช่วงนี้ให้ระมัดระวังเลยอยู่ดีๆ ความคิดหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความระแวง มันมี การระมัดระวังเกิดขึ้นกับคนรัก จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเรื่องอะไรนะคะ แต่มันเหมือนว่าจิตใต้สำนึกหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยอยู่นั่งว่างๆก็คิดแบบเฮ้ยคนรักแลแปลกๆไป ระแวงระวังกังวลว่าเฮ้ยเขาเนี่ยจะแอบไป คุยหรือแอบไปติดต่อกับคนเก่าๆเขาหรือเปล่า หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนรักบอกว่าเนี่ยเพิ่งคุยกับคนรักเก่านะ เพราะว่าติดต่อกันเกี่ยวกับสิ่งที่ยังค้างค้างหรือเขาอาจจะแบบมีการติดต่อพูดคุยกันในลักษณะของธุระประปังที่ยังอาจจะมีเรื่องที่ต้องติดต่อพูดคุยทำให้ตอนนี้ตัวคุณเนี่ยมีความระแวงหลายเรื่องเลยคุณคิดว่าเฮ้ยติดต่อกันแค่เรื่องจำเป็นจริงๆหรือเปล่าจะมีอะไรสืบต่อเนื่องกันหรือเปล่าให้ระมัดระวังเลยนะคะช่วงนี้เลยนะคะชาวราศีมังกรระวังใจระวังความคิดของคุณนั่นแหละนะคะไม่ได้ระวังอะไรนะบางทีบางครั้งเนี่ยคนเก่าๆของเขาติดต่อมาพูดคุยเนี่ยแต่มองว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดที่อยากจะอยากกลับไปหรือไม่ได้คิดที่จะอยากสานต่ออะไรอย่าเอาความคิดของตัวเองเนี่ยมาทำให้ต้องกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะจ๊ะ คนมีคู่แหละจะมีการผิดอกผิดใจกันนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องของคุณสองคนเลยแต่ว่าปัญหาที่จะผิดอกผิดใจกันในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังที่จะมาจากคนนอกนะคะคนนอกบ้านทำให้คุณทั้งสองเนี่ยมีปัญหากันถึงขั้นที่งอนกันหนักๆมันเป็นอารมณ์ที่คิดว่าเอ้ยเมื่อวานนี้ยังดีอยู่เลยจนวันนี้มันมีเรื่องให้จะต้องทะเลาะแล้วอะมันยังดีกันอยู่เลยมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่มองว่าความคิดของคุณเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่อง นะคะ ทะเลาะกันถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยไม่เอาแน่ละมันมันมันไม่ไหวจริงๆมันหลายทีหลายครั้งแล้วที่เห็นติดต่อพูดคุยกันอะแต่จะบอกนะคะจะออกพูดตามไพ่เลยนะคะว่าณตอนนี้แฟนคุณกับคนรักเก่าของเขาไม่ได้มีอะไรที่ น่าเป็นห่วงเนาะนะคะเขาติดต่อพูดคุยกันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาก็แยกจากกันเองหมายถึงว่าถ้าธุระของเขาทั้งคู่เสร็จแล้วอะดังนั้นนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้เขาบอกว่าถ้ารู้สึกอะไรหรือถ้าไม่สบายใจอะไรควรที่จะแบบว่าเฮ้ยเก็บไว้นิ่งๆอย่าแบบ ชวนทะเลาะอะ หรือถ้าแบบมันรู้สึกไม่สบายใจจริงๆก็ขอพูดหน่อย หรือการพูดในลักษณะเนี้ยอาจถ้าแบบถ้าไม่อยากทะเลาะกันนะควรที่จะแบบให้ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ด้วยแล้วคุณก็แบบอาจจะพูดพูดให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฟังแล้วบอกว่าช่วยช่วยเป็นพยานหน่อยได้ไหมในการพูดคุยครั้งเนี้ยเพราะว่าไม่อยากทะเลาะกันแต่ว่ามันเกิดจากความไม่สบายใจจริงๆอะไรเงี้ยให้อยากให้มีคนกลางอยู่ด้วยนะคะไม่เช่นนั้นจะทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยบานปลายแต่ถ้าวันนี้ใครมาฟังคลิปแล้วแล้วบอกว่าเฮ้ยมีการทะเลาะกันไปแล้วนะคะถามว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะจริงๆแล้วมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้งนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องปรับทัศนคติหรือต้องปรับความคิดใหม่ๆก่อนนะคะคนรักของคุณเนี่ยถามว่าเขาง้อไหมบางทีเนี่ยที่คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขานิ่งเงียบเขาไม่พูดอะไรเนี่ยแสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ไม่ได้มีใจให้เราแล้วใช่ไหมไปมีใจให้คนเก่าจริงๆแล้วไม่ใช่แต่มันเหมือนกับว่าเขากำลังนิ่งพินิจพิจารณากับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ง้อไม่เก่งแต่ความรักหรือความมั่นคงที่เขามีให้กับคุณเนี่ยมากเกินร้อยจริงๆแล้วมันเป็นความรักที่แบบว่าก่อร่างสร้างตัวกันมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะอย่าปล่อยให้ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะเรื่องที่แบบมันคาราคาซังที่อยู่ในใจเราเองเนี่ยต้องมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบลง ดังนั้นมีอะไรให้คุยกันหรือถ้าทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาอีกครั้งอย่างที่บอกต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัวที่คุณทั้งคู่เนี่ยเคารพนับถือช่วยในการไกล่เกลี่ยนะใจบอกว่าไม่เอาแล้วแต่บทสรุปแล้วคุณทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่ค่ะสายใยในเรื่องของความผูกพันมันยังเชื่อมกันอยู่มันยังมีตัวดึงให้ได้กลับมาคืนดีกันอยู่เนาะนะช่วงนี้ใครใจบางใจบางไปหมดเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะจ๊ะสำหรับคนที่มีคู่คนโสดดูคนโสดก่อนคนโสดช่วงนี้ถามว่ามีโอกาสจะได้แฟนจะมีแฟนไหมจริงๆแล้วเขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยมีคนที่คุณแอบชอบอยู่แล้วนะแต่คุณก็กลัวนะคะกลัวว่าเฮ้ยคนเนี้ยที่คุณแอบรักแอบชอบหรือคิดที่จะไปสารภาพรักเขาเนี่ยหรืออะไรยังไงดีช่วงนี้อยู่ในช่วงของการลังเลอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะบอกดีหรือไม่บอกดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไพ่แนะนำว่าอยากที่จะให้ชะลอไปอีกสักหน่อยค่อยสารภาพรักนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นว่า ถ้าคุณรีบร้อนนะคะตัดสินใจอะไรตอนนี้ผลดีมันจะยังไม่เกิดเผลอๆถ้าคุณไม่ดูตาม้าตาเรือให้ดีเนี่ยคนที่คุณจะไปสารภาพเนี่ย มันเป็นในลักษณะของการที่เขามีคนหรือมีคู่ของเขาอยู่แล้วนะคะดังนั้นคนโสดไพ่ขึ้นมาว่า อดใจรอนิดนึงจะรักจะชอบหรือจะสารภาพรักใครนับไปอีกไม่เกินสิบสี่วันคุณมีโอกาสที่จะได้รู้ความจริงประจวบเหมาะเลยว่าเฮ้ยเขาคนนี้ควรที่จะจีบได้ไหมหรือเราควรที่จะคุยได้ไหมนะแต่ถ้าเป็นในอีกลักษณะหนึ่งนะคะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่อยากที่จะมีแฟนไม่อยากที่จะมีใครแล้วแต่จู่ๆเนี่ยก็มีคนเข้ามานะคะลักษณะรูปร่างผิวพรรณดูดีเลยนะคะแต่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยก็ต้องคิดพิจารณาดีๆคิดพิจารณานานๆเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเข้ามาเหมือนแบบดูดีหมดเลยอะแต่ให้ระมัดระวังเบื้องลึกเบื้องหลังของคนคนนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตเราแล้วเนี่ยอาจจะนำปัญหาตามมาให้เราต้องปวดหัว นะคะเดือดเนื้อร้อนใจในหลายๆเรื่องเลยนะคะไพ่ให้ระมัดระวังนิดนึงดังนั้นคนโสดถ้ายังโสดแบบโสดแบบ โสดสุดๆโสดแบบไม่มีใครคุยก็โอกาสที่จะมีแฟนที่แบบ มีแล้วได้คลิกกันมีแล้วเกิดความเข้าอกเข้าใจกันมีแล้วเกิดความสุขในช่วงนี้ไพ่บอกยังไม่ขึ้นนะอย่างน้อยก็รออีกสักระยะหนึ่งเนาะนะคะคนโสดบอกเลยว่าอาจจะยังไม่ได้มีแฟนเพราะไพ่ขึ้นว่าถ้าคุณตกลงปรงใจกับใครในช่วงนี้นะคะสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะไม่นานนะคะมองว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแรกๆมันเหมือนจะดีเขาดูดีไปหมดเลยแต่คุยไปคุยมารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยไม่น่าคบเลยอะไรแบบนี้อีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้มั่นใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละนะคะ ก็อาจจะเกิดการผิดอกผิดใจกันในเรื่องของความคิดเห็นต่างๆที่ไม่ลงรอยไม่ลงตัวคุยกันไปแล้วคุยไปคุยมาแล้วมันรู้สึกเฮ้ยมันวาวุ่นน่ะมันมีแต่ปัญหาให้เราต้องปวดตับนะคะดังนั้นเขาบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งหลงเชื่อใครง่ายๆบางทีบางครั้งรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจควรที่จะดูกันไปสักพักใหญ่ๆก่อนเนาะค่อยตกลงดังนั้นยังไม่แนะนำให้คนโสดมีแฟนจ้านะ แต่ใครนะคะที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย วันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่จะไม่ทนแล้วอะคุณรู้สึกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือข้อตกลงต่างๆที่เราเคยเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เป็นไปตามที่คุณอยากได้สักที มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันหนักหน่วงด้วยนะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยคุยกันพักใหญ่ๆแล้วไม่มีสถานะให้สักทีนะคะบอกเลยว่าเฮ้ยอาจจะเป็นที่ตัวคุณนั่นแหละคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันหลายครั้งหลายคราหลายหนแล้วการพูดการคุยกันนะมันเหมือนจะดีนะเหมือนจะเป็นการวางแผนให้รอระยะเวลาเนี่ยเราเดินก้าวมา ด้วยกันเนี่ยมันก็จะครึ่งทางแล้วหรือคุยกันพักใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีสถานะหรือต้องมีการเปิดตัวที่ชัดเจนได้แล้วนะคะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่คำพูดแบบเอ่อลมๆแล้งๆตลอดเวลา จนวันนี้จุดพีคเนี่ยช่วงระยะเวลาเนี้ยมันจะมีจุดพีคเข้ามาจนทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตายเป็นตายแตกเป็นแตกหักเป็นหักนะคะคุณคิดว่าไม่เอาแล้วว่าต่อให้มีปัญหาคาราคาซังอะไรยังไงคุณก็ต้องขอเคลียร์ขอพูดขอระบายนะคะมันมีโอกาสที่จะจบนะคะมันมีโอกาสที่จะจบเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนใกล้ตัวของคุณเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณกำลังประสบพบเจอหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ณตอนนี้นะคะเรียกง่ายๆว่าคนใกล้ตัวของคุณไม่ค่อยสนับสนุนคนคนนี้เลยอะนะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะเขาไม่สนับสนุนเลยรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณด้วยไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ว่ามันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่มันเหมือนกับว่าคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณก็เพิ่งผ่านการทะเลาะกันแบบไปรุนแรงยกใหญ่แล้วแหละแต่มันเหมือนกับว่าเพิ่งได้กลับมาคุยกันอีกครั้งเพราะว่าคนสนิทของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยช่วยเป็นกาวใจช่วยมาพูดว่าเฮ้ย ลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งเขาอาจจะทำได้ในสิ่งที่เขาเคยพูดไว้อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นถามว่ามันจะเป็นสองประเด็นประเด็นแรกคือคุณไม่เอาแล้วกับประเด็นที่สองคือเพิ่งทะเลาะกันแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันแต่บอกเลยว่าเฮ้ยการเคลียร์ใจครั้งนี้มันก็เหมือนกับว่าถ้าไม่ได้ คุยหรือเคลียร์ปัญหาให้จะๆซึ่งหน้าไปเลยเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีโอกาสนะคะที่จะเกิดปัญหาแบบเดิมซ้ำรอยเดิมอีกครั้งนะคะดังนั้นนะบอกเลยสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เป็นต้นไปหรือวินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยอยากที่จะให้คุณเนี่ยกลับมารักตัวเองให้มากนะคะถ้าเราคิดว่าเราไม่รักตัวเองเราก็นึกถึงครอบครัวเราละกันนะคะว่าเฮ้ยถ้าครอบครัวของคุณเนี่ยรู้ว่าอยู่ในสถานะแบบนี้แล้วเวลาที่อยู่เนี่ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ปัญหาอะไรเข้ามาทำให้คุณต้องรู้สึกเหนื่อยหนักใจอยู่ตลอดเวลานะคะเรียกง่ายๆว่าถ้าคุณไม่แคร์ตัวเองก็ให้แคร์คนรอบข้างบ้างถ้าเขารู้ว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้เขาก็จะทุกข์ใจแล้วก็ไม่มีความสุขไปด้วยเนาะ ดังนั้นนะคะช่วงนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดข้อเสนออะไรก็ตามนะคะอยากที่จะให้คุณเนี่ยไม่ต้องเชื่อสุดใจยังไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ในลักษณะของการฟังหูไว้หูแต่ว่าเรียกง่ายๆว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้กลับไปพูดคุยกันอีกอย่างเงี้ยค่ะก็คือแค่ ห้าสิบห้าสิบ พอนะคะดูในสิ่งที่เขาพูดไว้ว่าทำได้หรือเปล่านะคะถ้าคุณยังรักอยู่คุณก็ให้โอกาสได้นะคะแต่ให้ดูแล้วกันว่าเขาทำได้ไหมแต่ถ้ารอพักใหญ่ๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเหมือนเดิมนะคะก็เป็นอันว่าคุณควรที่จะตัดสินใจแบบจริงจังได้แล้วต่อไปนะคะต่อให้คนนู้นคนนี้คนนั้นมาพูดเพื่อ ไกล่เกลี่ยนะคะเพื่อที่จะให้ประนีประนอมกันอีกครั้งนะคะ พูดง่ายๆว่าคุณไม่ต้องเห็นใจใครเนาะเห็นใจตัวเองมากที่สุดจะดีกว่านะคะเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยถามว่าเขาก็เป็นกองเชียร์เป็นกำลังใจอยากให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยกลับมาสดใสเหมือนเดิมแต่ว่าเขาไม่มีทางได้มาสัมผัสล่วงรู้ตื้นลึกหนาบางว่าเฮ้ยความทุกข์ใจที่คุณพบเจอเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะคะมันหลายครั้งหลายคราแล้วนะคะที่คุณคิดที่จะตัดสินใจเดินออกมาแต่ก็หลายครั้งหลายคราแล้วเช่นกันที่คุณยังใจอ่อนกลับไปดังนั้นครั้งนี้นะคะขอให้เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วขอให้ความรักครั้งนี้ที่คุณพบเจอเนี่ยเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนสอนใจนะคะว่า จะไม่ต้องยอมใครอีกแล้วแบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรถ้าสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่ขอให้คุณผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเฮ้ยเดือนหน้าเนี่ยความรักของคุณเนี่ยมันจะพลิกแพลงไปในทิศทางไหนเนาะถ้าท่านใดชื่นชอบในเรื่องของคำทำนายอย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหรือถ้าต้องการที่จะสนับสนุนหมอมุ้ยอย่าลืมกดหัวใจด้านล่างแล้วก็กดปุ่ม Super Thanks พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ